สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ US Stock Brief by Alpha Rendite เราสรุปข่าวหุ้นสหรัฐแบบกระชับเข้าใจง่ายสำหรับนักลงทุนทุกคน วิเคราะห์หุ้น Circle CRCL อย่างละเอียด โอกาสเติบโตจากยุคทอง Stablecoin กับความเสี่ยงซ่อนเร้นที่ต้องรู้ก่อนลงทุน Circle Internet Group CRCL กลายเป็นหุ้นที่ร้อนแรงที่สุดตัวหนึ่งในปี 2025 หลัง IPO ที่ราคา 31 ดอลลาร์ และพุ่งทะยานขึ้นไปแตะ 240 ดอลลาร์ภายในเวลาไม่ถึง 1 เดือน โดยได้รับแรงหนุนจากกระแสความสนใจใน Stablecoin การผ่านร่างกฎหมาย Genius Act และความร่วมมือกับยักษ์ใหญ่ทางการเงินทั่วโลก แต่นอกเหนือจากราคาหุ้นที่พุ่งแรง ยังมีคำถามสำคัญว่า ธุรกิจของ Circle มีความยั่งยืนหรือไม่ รายได้มาจากไหน ความเสี่ยงคืออะไร และนักลงทุนควรเข้าลงทุนอย่างไรให้ปลอดภัยในช่วงที่หุ้นดูแพงเกินพื้นฐาน บทความนี้จะพาคุณเจาะลึกโมเดลธุรกิจของ CRCL วิเคราะห์งบการเงินล่าสุด จุดแข็ง จุดเสี่ยง และมุมมองของนักวิเคราะห์สายบวกและสายลบ เพื่อให้คุณตัดสินใจลงทุนได้อย่างมีข้อมูลครบถ้วนที่สุด Circle ทำธุรกิจอะไร รายได้หลักมาจากไหน Circle เป็นผู้ให้บริการ Stablecoin รายใหญ่ที่ 2 ของโลก โดยมีผลิตภัณฑ์หลักคือ USDC และ EURC ซึ่งเป็นเหรียญดิจิทัลที่มีการตรึงมูลค่าแบบ 1 ต่อ 1 กับสกุลเงินจริง คือ USD และ EUR ผู้ใช้นำเงินฝากเข้า Circle และรับเหรียญ USDC กลับออกไป ส่วน Circle นำเงินสดที่ได้รับไปลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐระยะสั้น ที่ให้ผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ย ซึ่งเป็นรายได้หลักของบริษัท Circle ยังมีพันธมิตรทางการค้าเช่น Coinbase ซึ่งช่วยกระจาย USDC ไปยังผู้ใช้รายย่อยและสถาบัน และทางบริษัทก็ต้องแบ่งรายได้จากดอกเบี้ยให้กับพันธมิตรเหล่านี้ งบการเงิน Q1 2025 รายได้โตแรงแต่ Net Margin ยังบาง ในไตรมาส 1 ปี 2025 Circle มีรายได้รวม 578 ล้านดอลลาร์ เติบโตขึ้น 58.5%เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน และมีกำไรสุทธิ 64.8 ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 33.2%อย่างไรก็ตามหากเจาะลึกในโครงสร้างต้นทุน จะพบว่าค่าใช้จ่ายหลักของบริษัทอยู่ที่ค่าธรรมเนียมการจัดจำหน่าย ซึ่งมากถึง 40%ของรายได้ทั้งหมด โดยเฉพาะการจ่ายส่วนแบ่งรายได้กับ Coinbase ที่สูงถึง 102 ล้านดอลลาร์ภายในไตรมาสเดียว ปัญหาคือ หากปริมาณ USDC ที่อยู่บนแพลตฟอร์ม Coinbase เพิ่มขึ้นอีกเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์ Circle อาจถูกคืนกำไรจนเกือบหมด แม้รายได้ยังจะเติบโตอยู่ก็ตาม มูลค่าหุ้น Circle ตอนนี้ถือว่าแพงหรือไม่ ราคาหุ้น CRCL ณ ระดับ 240 ดอลลาร์ สะท้อนมูลค่ากิจการหรือ Market Cap ราว 52 ล้านดอลลาร์ ขณะที่รายได้ย้อนหลัง 12 เดือนอยู่ที่ 1.8 ล้านดอลลาร์ หมายถึงหุ้นมีสัดส่วนราคาต่อรายได้แบบ PS ราว 29 เท่า และราคาต่อกำไรสูงถึง 305 เท่า เมื่อเทียบกับบริษัทเทคโนโลยีทางการเงินอื่น ๆ อย่าง Visa Mastercard PayPal หรือแม้แต่ Coinbase เอง จะพบว่า CRCL แพงกว่าหลายเท่าตัว ทั้งที่รายได้ยังพึ่งพาดอกเบี้ยจากพันธบัตร และยังมีปัญหาเรื่องต้นทุนกับ Coinbase อยู่ Genius Act กฎหมายเปลี่ยนเกมที่ส่งแรงบวกให้ Circle เมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2025 วุฒิสภาสหรัฐผ่านร่างกฎหมาย Genius Act ด้วยคะแนนเสียงท่วมท้น 68 ต่อ 30 โดยเนื้อหาในกฎหมายนี้ถือเป็นหมุดหมายสำคัญของวงการ Stablecoin กฎหมายกำหนดให้ผู้ออก Stablecoin ต้องถือทุนสำรองเป็นจำนวน คือ 1 ต่อ 1 อยู่ในพันธบัตรรัฐบาลหรือเงินฝากที่มีการประกัน และต้องรายงานบัญชีอย่างโปร่งใสต่อสาธารณะผู้ใช้ สิ่งที่สำคัญคือ Circle ปฏิบัติตามแนวทางเหล่านี้อยู่ก่อนที่กฎหมายจะออก ทำให้บริษัทได้เปรียบเหนือคู่แข่งอย่าง Tether USDT ซึ่งยังมีข้อกังขาเรื่องความโปร่งใสในการถือทุนสำรอง โอกาสในอนาคตของ Circle ใหญ่แค่ไหน นักวิเคราะห์สายบวกให้ภาพว่า ตลาด Stablecoin ซึ่งปัจจุบันมีมูลค่าราว 260 ล้านดอลลาร์ อาจโตแตะ 2 ล้านล้านดอลลาร์ภายในปี 2028 หาก Circle ยังรักษาส่วนแบ่งตลาด 24%ไว้ได้ นั่นหมายถึง USDC จะมีทุนสำรองกว่า 480 ล้านดอลลาร์ เมื่อรวมกับการขยายตัวเข้าสู่ตลาดการโอนเงินข้ามประเทศ ที่มีขนาดตลาดกว่า 212 ล้านดอลลาร์ Circle อาจกลายเป็นผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานชำระเงินระดับโลก แข่งกับระบบเดิมอย่าง Swift Visa Mastercard หรือ PayPal ได้ในอนาคต ความเสี่ยงสำคัญที่นักลงทุนต้องจับตา 1. ความเสี่ยงจากดอกเบี้ย รายได้ของ Circle มาจากดอกเบี้ยพันธบัตร หากเฟดลดอัตราดอกเบี้ย รายได้ก็จะหดตัวทันที โดยการลดลงเพียง 1%อาจทำให้รายได้หายไปถึง 439 ล้านดอลลาร์ต่อปี 2. พึ่งพา Coinbase มากเกินไป ข้อตกลงที่แบ่งรายได้ 50%ให้กับ Coinbase ทำให้กำไรของ Circle ตกอยู่ในความเสี่ยง หาก USDC ที่ถืออยู่บน Coinbase เพิ่มขึ้นอีกบริษัทอาจกำไรหดหาย 3. Dilution จากหุ้นที่รอแปลง Circle มีหุ้นสำรองที่สามารถแปลงเป็นหุ้นสามัญได้อีกกว่า 80 ล้านหน่วย ซึ่งหากถูกแปลงทั้งหมดจะทำให้หุ้น CRCL ปัจจุบันเจอภาวะ dilution ที่รุนแรง 4. การแข่งขันจากรายใหญ่ แม้ Circle จะเติบโตเร็ว แต่ก็เผชิญกับคู่แข่งอย่าง Tether USDT ที่ครองตลาด 60%รวมทั้ง PayPal Binance Amazon และ Walmart ที่เริ่มแสดงความสนใจใน Stablecoin กลยุทธ์ลงทุนที่น่าสนใจ ขาย Put Option สร้าง yield สูงแบบมี Margin of Safety นักวิเคราะห์บางรายมองว่าราคาหุ้น CRCL ตอนนี้สูงเกินไปที่จะลงทุนโดยตรง แต่การขาย Put Option ที่ Strike Price 80 ดอลลาร์ ถือเป็นวิธีที่น่าสนใจ ตัวอย่างเช่น การขาย Put Option หมดอายุตุลาคม 2025 ที่ราคา 80 ดอลลาร์ จะได้รับพรีเมียม 3.8 ดอลลาร์ หรือเทียบเท่า 4.5%ของเงินประกันที่ใช้ ซึ่งถ้าคำนวณแบบ annualize จะได้ยิวสูงถึง 14.3%ถ้าหุ้นไม่ร่วงต่ำกว่า 80 ดอลลาร์จนถึงวันหมดอายุ คุณจะได้กำไรเต็มจากพรีเมียม ถ้าหุ้นร่วงต่ำกว่า 80 ดอลลาร์ และถูกบังคับให้ซื้อหุ้น คุณก็จะได้ถือหุ้น CRCL ที่มูลค่าต่ำกว่า 66%จากราคาตลาด และได้หุ้นในราคาที่มี PS เพียง 9.5 เท่า ซึ่งถือว่ามี Margin of Safety สูง กลยุทธ์นี้ถือเป็นทางเลือกที่ฉลาดสำหรับนักลงทุนที่อยากมี exposure กับ Circle แต่ไม่อยากซื้อหุ้นแพงตอนนี้
มุมมองจากนักวิเคราะห์ ฝ่ายบวก vs ฝ่ายลบ นักวิเคราะห์สายบวก Bullish มองว่า Circle มีโอกาสเติบโตมหาศาลในอีก 5-10 ปีข้างหน้า เป็นผู้นำในตลาดที่ขยายตัวรวดเร็ว ได้รับแรงหนุนจากกฎหมาย Genius Act และมีความโปร่งใสสูงกว่าคู่แข่ง ในขณะที่นักวิเคราะห์สายลบหรือสึคือ bearish มองว่าราคาหุ้น CRCL ณ ปัจจุบันสะท้อนความหวังอนาคตเกินไป มีความเสี่ยงจากดอกเบี้ยและการพึ่งพา Coinbase มากเกินไป และอาจเผชิญกับแรงเทขายหากรายได้ชะลอตัวลงหรือหากถูก dilute Bottom line Circle เป็นบริษัทที่อยู่ในจุดตัดระหว่างโครงสร้างพื้นฐานการเงินแบบใหม่ และโอกาสธุรกิจมหาศาลระดับโลก แต่ก็แบกรับความเสี่ยงสูงเช่นกัน ทั้งจากดอกเบี้ย ที่ผันผวน คู่แข่งรายใหญ่ และความไม่แน่นอนจากข้อตกลงกับพันธมิตร ราคาหุ้นที่วิ่งแรงกว่า 700%หลัง IPO อาจยังไม่ได้สะท้อนกำไรที่มั่นคง แต่สะท้อนความหวังว่า Circle จะกลายเป็นวีซ่าแห่งโลก Stablecoin หากคุณเชื่อในอนาคตของเทคโนโลยีการเงินและระบบ Stablecoin การลงทุนใน CRCL อาจคุ้มค่า แต่คุณใช้กลยุทธ์ที่มีขอบเขตความปลอดภัยสูง เช่นการขาย Put Option แทนการไล่ซื้อราคาสูง เพื่อให้ได้ทั้งผลตอบแทนและโอกาสถือหุ้นในราคาถูก ขอบคุณที่รับฟังในตอนนี้และพบกันใหม่ใน episode หน้า ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe หรือติดตามช่อง Alpha Rendite ทั้งบน YouTube และ Facebook เพื่ออัปเดตข่าวสารและบทวิเคราะห์หุ้นสหรัฐดีๆ แบบนี้ได้ตลอดทุกวัน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ